ลักษณะของชายฝั่งต่างๆเนี่ยมันก็คือจะต้องพัดไปตามลมนะแล้วก็จะมีคลื่นลมต่างๆคลื่นทะเลด้วยนะมันก็จะพัดเข้ามาในชายฝั่งได้เช่นเดียวกัน
ใช่แล้ว ค่ะ
นะฮะ
ตอนนี้อาจารย์บอกว่า ยังไม่ต้องพูดถึงผลกระทบหรอกรอดูสถานการณ์นะคะว่าทางปตทเนี่ยเขาจะกำจัดคราบหมดไปหรือเปล่าซึ่งจะหมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปไม่ได้
ใช่หมายว่าจะมีหลุดลอดลงไปบ้างเพราะเดิมทีแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้เขาก็ใช้วิธีการเอาทุ่นต่างๆเนี่ยมาล้อมไว้
คุณเทพกิจ ค่ะ อืม
ทุ่นล้อมไว้เพื่อไม่ให้คราบน้ำมันมัน เล็ดลอดออกมา
ค่ะ
นั่นก็คือวิธีการที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศรวมไปถึงสัตว์ต่างๆที่อยู่ในทะเลนะฮะแต่มันก็คงจะเอาไม่อยู่ทั้งหมดเพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่เล็ดลอดออกไปตอนหลังๆเนี่ยเขาดูว่า
ค่ะ อืม
อาการไม่ค่อยจะดีนะนะฮะก็เลยส่งทางเรือรบต่างๆเฮลิคอปเตอร์รวมไปถึงล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณ สิบนาฬิกาเนี่ยก็คือเขาก็ส่ง เครื่องบินจากสิงคโปร์นะครับของบริษัทนะครับที่เขารับกำจัดคราบน้ำมันก็คือบริษัท
ค่ะ
Oil Spill Response นะครับที่เดินทางมาตั้งแต่ในช่วง แปดโมงเช้านะฮะแล้วก็ปฏิบัติภารกิจเขาบอกว่าไม่น่าจะเกินเที่ยงนี่ก็น่าจะ กำจัดคราบน้ำมันไปได้เกือบทั้งหมดแล้วนะเพราะว่าเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
คือใช้เรือรบเฮลิคอปเตอร์ไปเนี่ยมัน กำจัดไปได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ยังคงมีอยู่ในทะเลตรงฝั่งระยองนี้นะฮะ
ค่ะส่วนทางด้านผู้อำนวยการกรมสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและสาระ และภูมิสารสนเทศนะคะอาจารย์อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาก็บอกว่าดาวเทียมจิสด้าได้บันทึกภาพในช่วง สิบสอง ชั่วโมงนะคะหลังเกิดเหตุน้ำมันดิบกว่า ห้าสิบ ตันของบริษัท พี ที ที Global Chemical รั่วไหลลงพบว่าคราบน้ำมันลอยห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สิบ กิโลเมตรอันนี้ภาพจาก จิสด้านะคะดาวเทียมจิสด้าที่เราเอาให้ดูเนี่ยก็จะเห็นรัศมีคราบน้ำมันกว้าง สอง กิโลเมตรค่ะขนาดใหญ่เทียบเท่ากับเกาะเสม็ดนะคะและมีทิศทางมุ่งไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะหากไม่มีการจัดการอย่างทันท่วงทีวันนี้คราบน้ำมันก็จะเข้าสู่ฝั่งจังหวัดระยองบริเวณหาดแม่ลำพึงเขาแหลมย่าค่ะ
โอ้โหดูจากขนาดแล้วอย่างที่บอกนะฮะก็คือเท่ากับเกาะเสม็ดเลยนะฮะเพราะว่าจุดดำๆที่วงสีแดงๆอยู่กับเกาะเสม็ดที่อยู่ด้านขวามือนะครับขนาดเทียบเท่ากันเผลอๆจะใหญ่กว่าเล็กน้อยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะล้อเล่นกันได้เลยนะ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือแถวนั้นมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเชื่อได้ว่านับจากนี้ไปอีกเดือนถึงสองเดือนตรงชายฝั่งทะเลระยองอาจจะมีคนเที่ยวน้อยลง
ค่ะ
นะครับร้านอาหารต่างๆนี่อาจจะเงียบเหงาเลยก็ว่าได้เพราะว่าทุกคนพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็เริ่มตื่นกลัวกันมากขึ้นนะ
นี่คุณเขาบอกว่ามีการสำรวจบริเวณชายฝั่งจังหวัดระยองเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะบริเวณหาดแม่ลำพึงที่มีการคาดว่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุดตอนนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบแต่ว่ามีชาวบ้านนะคะ รวมทั้งผู้ประกอบการร้านอาหารซีฟู้ดชายหาดแม่ลำพึงบอกว่าเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีกลิ่นน้ำมันคล้ายน้ำมันดีเซลโชยกลิ่นมาตลอดทั้งวันเลยนะคะแต่ว่าในช่วงเช้าวันนี้กลิ่นก็ได้หายไปแล้วไม่แน่ใจว่าจะมาจาก คราบน้ำมันที่อยู่กลางทะเลหรือเปล่า
เออนะฮะก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะว่าเมื่อจัดการแล้วเสร็จแล้วนะฮะสถานการณ์ต่างๆจะกลับมาดีเป็นปกติหรือเปล่านะครับ